สวัสดีค่ะหวานนะคะ จากช่อง YouTube ของหวานวนิดานะคะ วันนี้จะมารีวิว iPhone 13 นะคะ อันนี้สั่งมาจากแอปส้มนะคะ ผ่อน 12 เดือนนะคะสำหรับใครนะคะที่งบน้อยไม่อยากไปซื้ออยู่ shop นะคะ สั่งออนไลน์ก็ของแท้นะคะ จากแอปส้มนะคะตัวนี้หวานเนี่ยสั่งโทรศัพท์หลายเครื่องมากๆเลยนะคะ มาจากแอป คือสั่งออนไลน์อะไม่เคยซื้ออยู่ shop เพราะว่าราคามันจะถูกกว่า มันจะมีโค้ดส่วนลดมีแบบ flash sale 2 เดือน 2 3 เดือน 3 อะไรอย่างเงี้ยมันจะลดราคาทุกคนคือเราได้มาในราคาที่มันถูกกว่าหน้าร้าน คือมันดีนะคะ มันคุ้มนะคะสำหรับหวานนี่ใช้งาน iPhone เครื่องนี้มาได้ประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 28,200 บาท ช่วงบ่ายๆนะคะที่จะกำลังจะกดสั่งมาลดเหลือ 21,100 บาท แล้วก็ใช้โค้ดส่วนลด 1,000 บาท ได้มาในราคา 19,100 บาท คือคุ้มมากๆเลยค่ะ คุ้มกว่าไปซื้ออยู่ shop นะคะ ส่วนตัวเครื่องนะคะจะได้มาแค่นี้เลยตัวเครื่องนะคะ จะไม่ได้สายชาร์จอะแดปเตอร์จะไม่ได้นะคะ ถ้าเป็น iPhone 7 Plus แต่ก่อนนะคะ หวานเคยซื้ออยู่ shop น่าจะได้สายชาร์จด้วย แล้วก็ใส่หูฟังมาให้ด้วยนะคะ แต่ก่อนนี่สำหรับเครื่องนี้ที่ถ่ายอยู่ก็เป็น Android นะคะ อันนี้ก็ผ่อนมาจากแอปส้มเหมือนกันนะคะ ทุกคนได้มาในราคาที่ถูกกว่าหน้าร้าน เพราะว่าตอนนั้นมันเป็น 5G ช่วง 5G เครื่อง 5G เราก็เลยอยากได้โทรศัพท์ที่มันอัปเดต 5G ให้เราก็เลยสั่งมา มันออกใหม่ ก็ได้ในราคาถูกกว่าหน้าร้านนะคะ ถูกกว่าเป็น 500-600 เลยสำหรับใครนะคะที่คิดอยากจะสั่งนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ สั่งของออนไลน์เดี๋ยวนี้ศูนย์ก็มีเขารับประกันให้เหมือนกันนะคะ 1 ปี อันนี้เป็นเครื่องมือหนึ่งเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย